สวัสดีครับ วันนี้ช่อง จี เอ็น Channel พาทุกคนมาซื้อขากันสั่นที่เซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับผมและก็ไมค์หูฟัง แล้วก็มาเลข point เลข point ของ ดี เทค อ่าด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่า ปกติเราจะอยู่แต่ในป่าในเขานะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวในตัวเมืองสุราษฎร์พามาในห้างเซ็นทรัล ไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เชิญตามเราไปเลยครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงดังหน่อย ปกติจะอยู่แต่ในบ่าป่าในเขานะครับ วันนี้เรามาเดินห้างกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราได้ขาไม้แล้ว ได้ขากันสั่น ได้ขากันสั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรายังขาดแต่ สายไม้ ตามที่เราต้องการอยู่วันนี้เมียให้ฮอปสนับสนุนมา สองพัน บาท เดี๋ยวเราไปตามหาขาไม้กันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นชั้นสองของห้างเซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับผม เดี๋ยวเราไปตามหาไมค์กันเลยนะครับ อี พี นี้ มาเที่ยวหลาดครับ มาเที่ยวหลาด อี พี นี้อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะเราอยู่ในห้างนะครับผม นี่ก็เราเดินหาไมค์มารอบห้างแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่มี ผมคิดว่าเราต้องไปดูใน Lazada ครับ เดี๋ยวเราจะไปสั่งใน Lazada อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราเหลือ point ของ ดี เทค อยู่
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปเลข point ต่อกันเลยนะครับ ตามพวกเราไปเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปอีกที่ตอนถึงร้านเลยก็แล้วกันนะครับ
ครับ ตอนนี้ผมคงต้องยอมเรื่องไมค์หนึ่งอย่างนะครับ แต่วันนี้เราได้ขาตั้งกล้องกันสะเทือนมา เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้หาร้านไม่เจอครับ พอดีอยู่ในในป่านะครับผม ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาในตัวเมือง อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
เดี๋ยวตัดภาพไปอีกทีตอนถึงนะครับ
ปกติจะเจอแต่ต้นไม้จริงๆนะครับ ไม่ได้ค่อยได้เจอต้นไม้ต้นไม้เคยเกินชิน
ปกติอยู่ในเขาในป่านะครับ เกือบเสียปีแล้วไม่ได้มา
อี พี นี้ก็ขำๆไม่มีอะไรมาก แค่อยากพามาเที่ยวในตัวเมืองบ้าง บางทีเดี๋ยวเขาคิดว่าเราอยู่แต่ในป่าอยู่แต่ในเขาอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะกลัวว่าไม่รู้จักแบบว่าชนชนเมืองเขาอยู่กันยังไง ตามพวกเราไปเลยครับ
เออวันนี้ตากล้องไม่ได้มานะครับ <laughs> ตากล้องติดธุระ <laughs> ก็เลยมากันสองคนนะครับวันนี้ คนมันเยอะด้วย ปกติจะอยู่ที่ไม่มีเขานะ <laughs> ปกติ
ซื้อรถเลย
ปกติคือ
ซื้อรถตั้งกันนะซื้อรถกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจากคลิปนี้จึงตักล้านวิวเดี๋ยวจะมาซื้อรถโชว์นะครับ
คือปกติอยู่แต่บนดงอะ
อัน
นานๆจะออกสักที แต่ช่วงนี้แต่ช่วงนี้ก็ไปทุกวันเลย
หน้าตา ไม่รู้หน้าตามันมึงขี่รถที่ไปพอ
ก็คลิปนี้ก็ขำๆไม่มีไม่มีเลยมานี่นี่นี่พี่ก๊อตซื้อไอ้นี่มาท่านผู้ชม นี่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 แกหิ้วอยู่นี่ นี่นี่แกซื้อไอ้นี่มา มาลองมาลองด้วยวันนี้มาลองด้วย หาไม่ไม่เจอนะเจอแหละแต่มัน แบบมันมีสายกันถึงมัน
เรา เจอแล้วนะครับหนึ่งอย่างที่เราจะมาทำวันนี้ ของ เราเราเราไม่ต้องพูดดีกว่าเขาไม่แจกสปอนเซอร์เรานะครับ
Wow. Okay.
ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงจะครึ่งจะบ่ายสองแล้วครับผมไม่รู้จะกลับบ้านไปทันหรือเปล่าว่าวันนี้จะกินหมูกระทะกับครอบครัวด้วยรักครอบครัวครับรักครอบครัว
Okay.
ตัวพอย อ๋อถ้ามีพอยอีกจะเลขได้อีกใช่ไหมครับโอเคครับ อ่าก็ พอย พอยอย่างไร
ห้าสิบเก้าอ่ะ
อย่างไรที่เก้า ขอเป็นสองเลย ครับผม ครับผม เอารถอะไรดีครับรถเบนซ์รถบีมรถเครื่อง คำขำคำขำ
เอาเอาเอารถถีบสักคันครับ
ใส่ ถ้วยดีกว่าครับ เอาเป็น รอเราจะไหน
ไอ้ รถนี่ก็ได้ผมเอารถเครื่องเอารถเครื่อง
สองนะครับ ใช่ครับผม ครับผม
นี่นะครับ เลขพอยอยู่จ้า
แป๊บนึงนะครับกำลังเลขอยู่
ปกติไม่เคยมานะ
อย่าเล่นซิปเราใช้ได้เลยนะ
อืมไม่ค่อยชินเลยครับ
โอ้มันมันมันบอกมันมันบอกว่าถึงแล้วเหรอ ได้แล้วครับ ฮะ ไม่ไม่ได้ครับใช้อยู่เครื่องเดียวอ่าเดี๋ยวผมจ่ายอีกอันนึงจ่ายเป็นเงินสดเลยครับผม ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแลกของเราในครั้งนี้นะครับผม หนึ่งเครื่องหนึ่งสิทธิ์นะครับผมทีแรกก็คิดว่าหนึ่งเครื่องจะใช้ได้หลายสิทธิ์เหมือนกันแต่นี่ก็ยังอยู่หลายอย่างอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ขอเป็นไอติมกี่บาทครับ หกสิบห้าบาทใช่ไหมครับ ครับผม ครับผม
วันนี้ขำๆครับ
ตอนนี้เราก็รอไอติมอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างแต่ อี พี นี้ทเวนเซ่นคงไม่ได้มีสปอนเซอร์เรานะครับนี่แค่ว่า เราเข้ามาซื้อ ขากันสั่นของกล้องโทรศัพท์และก็จะมาหาไมโครโฟนของกล้องแต่ว่าไมโครโฟนผมไปดูมาหลายร้านแล้วคือมันไม่ตรงกับสเปคที่ผมต้องการในตอนนี้ แล้วก็ผมคิดว่า
ครับ
ผมคิดว่าผมจะไปสั่งใน Lazada เพราะผมดูแบบไว้อยู่ สองสาม ตัว เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีนึงหรือเปล่ากล่องไหม
ไม่พาขึ้น น้ำตกหัวโค้งทีเดียวเลย เดี๋ยวพาไปรีวิวแถวแถว
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ครับไอ้นี่มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผ่านกล้องมา นี่นะครับ
โอเคหรือเปล่าน่ากินเนาะน่ากิน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะพูดไป
เอา เดี๋ยว สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าลมมันจะแรงขนาดไหนนะเดี๋ยว
มีมีผลมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขี่รถกลับบ้านอีกต้องใช้เวลาประมาณอีกชั่วโมงกว่าพอดีก็นัดกับแฟนไว้ว่าจะทำหมูกระทะกินกันตอนเย็น เดี๋ยวไปจบ อี พี นี้กันข้างนอกเลยจ้า
ขอกินก่อนจ้า อี พี นี้ขอกินก่อนจ้านี่นะครับ โอเค บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวตัดคลิปไปอีกทีตอน อยู่ที่มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ
ครับสำหรับ อี พี นี้เราต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการมาซื้อของที่เซ็นทรัลของเราก็ยังหลายอย่างที่ว่าเราตั้งใจว่าจะมาทำทีแรกแต่ก็ไม่ได้ทำเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่า อี พี ต่อไปเราจะพาไปไหนกันอีก หรือว่าเราจะทำอะไรกันอีกนะครับ ตามพวกเราไปได้เลยครับ ผมเสี่ยก๊อตสายปั่นครับ แล้วน้องนัทของเรานะครับ วันนี้เป็นตาเป็นช่างภาพของเราให้เราวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอออร่อย ป้อนครับป้อน อาม
โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไปก่อน ตากล้องกินก่อนนี่ของตากล้องตั้งอยู่ เออฝนก็ตกครับ เซ็งเลยวันนี้ อี พี ทุกคลิปเลยฝนตก ตามใจไปไหน เอา จะตกเพื่ออะไรนักหนา โอเคครับ ไปแล้ว นี่นะครับ ตากล้องวันนี้มาแทน มาแทนน้องนิวนะ น้องนิว เป็นหวัดไม่สบายอยู่สงสัยพักตัวสักเจ็ดแปดวันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผม จำได้แล้วนะ ผมคือใคร บ๊ายบาย